สวัสดีครับ และต้อนรับสู่ชุมทางหลอน การหาที่พักที่ถูกใจในราคาที่ใช่ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่บางครั้งราคาที่ถูกอย่างไม่น่าเชื่อ อาจจะต้องแลกมากับเพื่อนบ้านที่เราไม่เคยอยากเจอ สวัสดีครับคุณฝน
สวัสดีค่ะพี่จ๊ะ คือฝนกับแฟนเพิ่งย้ายมาอยู่คอนโดแห่งหนึ่งได้ไม่นานค่ะ
ครับผม เป็นคอนโดใหม่เลยหรือเปล่าครับ หรือว่าเป็นคอนโดมือสอง
เป็นคอนโดที่สร้างมานานแล้วค่ะ แต่ด้วยราคาที่มันพอรับไหว เราก็เลยตัดสินใจเช่า ห้อง หกสองสาม ค่ะ
ครับ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นที่ห้อง หกสองสาม ครับ
คืนแรกที่ย้ายเข้าไปเลยค่ะ ฝนสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก แล้วก็เห็นผู้หญิงผมบ๊อบสั้นๆ คนหนึ่งยืนอยู่ที่ปลายเตียง เห็นแค่แวบเดียวแล้วเธอก็หายไป ตอนนั้นก็พยายามปลอบใจตัวเองว่าคงตาฝาดเพราะย้ายที่นอนใหม่ แต่หลังจากนั้นก็เจอมาเรื่อยๆค่ะ บางทีก็เห็นเป็นเงาสะท้อนในห้องน้ำ บางทีแฟนออกไปข้างนอก ก็ได้ยินเสียงเหมือนเขาไขกุญแจกลับเข้ามา แต่พอลุกไปดูก็ไม่เจอใคร จนกระทั่งเราต้องไปเซ็นสัญญาเช่าใหม่ เพราะเจ้าของห้องคนเก่าเสียชีวิต พอไปเจอเจ้าของห้องใหม่ที่เป็นแฟนของผู้หญิงคนนั้น ฝนก็เห็นรูปพื้นหลังในมือถือของเขา เป็นรูปคู่กับผู้หญิงผมบ๊อบสั้น คนเดียวกับที่ฝนเห็นในห้องเป๊ะๆเลยค่ะ
ครับ
พอรู้ว่าในห้องเรามีเจ้าของเดิมอยู่ด้วยก็กลัวนะคะ แต่ก็พยายามทำบุญให้ แต่เรื่องมันไม่ได้มีแค่นั้นค่ะ คืนหนึ่งฝนลงไปรับของที่ไรเดอร์มาส่ง ตอนกำลังรอลิฟต์อยู่ ก็มีน้องนักศึกษาผู้ชายหน้าตาดีคนหนึ่งเดินมาทัก เขาบอกว่าลิฟต์ตัวใหม่เนี่ยไม่ค่อยได้ใช้หรอก เพราะเขาเอาไว้ขนศพขึ้นลงกันบ่อย ตอนนั้นก็ช็อกนะคะ แต่ก็คุยกับน้องเขาต่อในลิฟต์ น้องเขาบอกว่าเขาอยู่ชั้นเดียวกับฝนเลย ห้อง หกหนึ่งศูนย์ ตอนนั้นดีใจมากที่เจอเพื่อนบ้าน แต่หลังจากนั้นก็ไม่เคยเจอน้องเขาอีกเลย จนกระทั่งฝนไปเจอโพสต์ในโซเชียลมีเดียค่ะ มีผู้หญิงคนนึงโพสต์ว่าโดนผีหลอกที่คอนโด ฝนเลยทักไปคุยด้วย
โห
ปรากฏว่าน้องคนนั้นอยู่คอนโดเดียวกัน ตึกเดียวกัน และชั้นเดียวกันกับฝนเลยค่ะ เขาบอกว่าเขาย้ายออกเพราะห้องข้างๆเขา มีคนตกตึกลงไปตาย ฝนเลยถามว่าห้องไหน น้องเขาตอบว่า ห้อง หกหนึ่งศูนย์ ค่ะพี่ นักศึกษาชายที่มากับเพื่อน แล้วพลาดตกตึกลงไปตาย พี่จ๊ะเข้าใจไหมคะ เพื่อนบ้านที่ฝนเพิ่งคุยด้วยอ่ะ เขาตายไปแล้ว พอรู้ความจริงฝนก็แทบจะอยู่ไม่ได้เลยค่ะ แต่เรื่องมันยังพีคกว่านั้น น้องผู้หญิงคนนั้นเขาบอกว่าที่เขากลัวที่สุด คือเขาได้ยินเสียงคนทะเลาะกันดังมาจากห้อง หกสองสอง ทุกคืน แล้วก็ได้ยินเสียงของตกจากห้อง เจ็ดสองสาม ทุกคืนเหมือนกัน
แล้วมันคืออะไรครับ
ฝนเลยไปถามนิติบุคคลค่ะ เขาบอกว่าห้อง หกสองสอง ที่อยู่ข้างห้องฝน เคยมีสามีภรรยาทะเลาะกันแล้วฆ่ากันตาย ส่วนห้อง เจ็ดสองสาม ที่อยู่ข้างบน ก็มีคนผูกคอตายค่ะ และทั้งสองห้องไม่มีคนอยู่มานานแล้ว เท่ากับว่าตอนนี้ห้องของฝน ถูกขนาบโดยห้องคนตาย มีวิญญาณเจ้าของห้องเดิมอยู่ด้วย และยังมีวิญญาณนักศึกษาเดินเพ่นพ่านไปมา ฝนไม่รู้จะทำยังไงแล้วค่ะพี่ แต่ก็ยังย้ายออกไม่ได้ นี่ฝนก็โทรมาจากห้อง หกสองสาม นี่แหละค่ะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ
ขอบคุณคุณฝนมากครับ ขอให้คุณฝนปลอดภัยนะครับ นี่คือเรื่องราวที่ซ้อนกันอยู่หลายชั้นยิ่งกว่าคอนโดซะอีก แต่ละดวงวิญญาณต่างก็มีเรื่องราวของตัวเอง และยังคงวนเวียนอยู่ในที่ของตัวเอง นี่คือการคลายปมของเรื่องนี้ครับ เรื่องราวของคุณฝนทำให้เห็นภาพชุมชนวิญญาณที่น่าสะพรึงกลัว ห้องของเธอกลายเป็นจุดศูนย์กลาง ที่รับรู้เรื่องราวโศกนาฏกรรมจากทุกทิศทาง ทั้งจากวิญญาณเจ้าของห้องเดิม วิญญาณเพื่อนบ้านที่ตายปริศนา และเสียงจากห้องว่าง ที่ยังคงมีกิจกรรมของคนตายดำเนินต่อไป มันคือความสยองขวัญของการต้องใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางสิ่งที่มองไม่เห็น สิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือ การที่คุณฝนต้องทนอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นต่อไป เธอจะเจออะไรอีกบ้างในอีกหลายเดือนที่เหลือ และวิญญาณแต่ละดวง พวกเขาแค่ต้องการจะเล่าเรื่องของตัวเอง หรือพวกเขากำลังต้องการเพื่อนบ้านคนใหม่ ไปอยู่ด้วยกันแน่ คุณล่ะครับ ถ้าเป็นคุณคุณจะทำอย่างไรสำหรับใครที่ชื่นชอบเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญกดติดตามช่อง ชุมทางหลอนของเราเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกความสยองในตอนต่อไปสำหรับคืนนี้ สวัสดีครับ